วันนี้ผมมาอยู่กับร้านไส้กรอกอีสานนะ ตรงตลาดสดเทศบาล3อะเนาะตรงออมสินกับทหารไทยนะครับ ป้าก็จะมาขายอย่างเงี้ยประจำเลย ถ้าใครผ่านไปผ่านมาจะต้องได้ชิมอะอร่อยไหมอร่อยอร่อยไหม <laughs> ไม่อร่อยได้ยังไงล่ะเนาะถามเผาขนเงี้ยไม่อร่อยแม่ค้าเสียบเลยนะ อร่อยครับท่านผู้ชมมีเปรี้ยวกับไม่เปรี้ยวเนาะเปรี้ยวก็เป็นหมูครับไม่เปรี้ยวเป็นวุ้นเส้น ย่างด้วยเตาถ่านนะท่านผู้ชม แล้วก็ราคาเนี่ย20 บาทเองครับ20 บาท
ไม้ละ10
ไปพูดผิดไม้ละ10 บาทแต่ผมมาซื้อ20ประจำนะท่านผู้ชม10 บาทได้2ชิ้นคือราคามิตรภาพโคตรๆเลยอะท่านผู้ชมอ่ะดูหน้าแม่ค้าเนี่ยมีดอกไม้ติดอยู่ด้วยนะนะก็มาอุดหนุนกันได้นะอร่อยครับรสชาติจะอีสานเลยเนาะริมน่านคอวังนะครับมีเบอร์โทรด้วย ตรงนี้ผักฟรี เอาไปเท่าไหร่อ่ะครึ่งโลเหรอ <laughs> ไส้กรอก20ผักครึ่งโลป่ะโอเคเลยอ่ะอิ่มเลยนะถ้าใครก็มานะท่านผู้ชมนี่ผักก็มีผักสดแล้วก็มีขิงดองมีพริกด้วยหยิบเองเลยนะป้าใจดีมากเลยนะกี่ไม้2 ไม้ซื้อ2 ไม้ครับแต่ผักอ่ะนะดูได้ผักเนี่ยผักครึ่งโลท่านผู้ชม <laughs> มาอุดหนุนกันเนาะป้าอยู่ตรงนี้แหละธนาคารทหารไทยนะเย็นๆก็มาเจอป้าได้เนาะป้าขายมานานแล้วผมซื้อมาตั้งแต่แรกๆเลยนะตอนนี้ป้าก็น่าจะ10 ปีขึ้นอ่ะฮะ
3แล้ว
23 ปีนะผู้ชมโอ้โหจากจังหวัดอะไรนะป้า
ชัยภูมิ
ชัยภูมิคนชัยภูมิมาหากินอยู่อุตรดิตถ์นะ23 ปีแล้วท่านผู้ชมผมถ่ายให้ดูไกลๆนี่ครับ23 ปีนะฮะกับไส้กรอกอีสานเนาะมาอุดหนุนกันได้นะอยู่ตรงธนาคารทหารไทยที่ผมบอกนะครับเย็นๆนะมาเลยนะครับป้าแกขายมา23 ปีแล้วนะไปผมก็ได้ของผมละผมจัดการก่อนผมได้ไส้กรอกแล้ว20เอาป้าแถมด้วยนะดูนี่นะ20 บาทยังจะแถมอีกอะท่านผู้ชม20 บาทแถมอีกอะเขาก็มีผักฟรีนะครับเราก็เอาไปแค่พอประมาณกินหมดเนาะอย่าไปเอาเยอะท่านผู้ชมเพราะป้าจะขาดทุนนะ
ไม่ต้องติดช่องอะไร
เอาพริกไป2 เม็ดแล้วก็
เอาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนลูกสาวไป
ขิงดองสักนิดนึงขิงดองหน่อยทำไมมันหยิบยากหยิบเย็นยังวะเอานี้ดีกว่าท่านผู้ชมขิงดองหยิบยากอันนี้มับให้โอเคได้ละชุดผัก
อันนี้มันไทยอันบัตรประชาชนอันนี้มันเซ็นชื่อไว้พร้อมเพราะว่าจะไปเฮ็ดประกัน
ก็เนี่ยผักครึ่งโลไส้กรอก20อิ่มเลย นี่ไหมไส้กรอก20ครับผักครึ่งโล อิ่มไหม มีน้ำฟรีให้ด้วย เอามาอุดหนุนกันนะท่านผู้ชม ไส้กรอก อีสาน ชื่ออะไรเนี่ยปานเงินอ๋อ ซื้อมาตั้งนานยังไม่รู้ชื่อร้านเลยเนี่ยไส้กรอกปานเงินนะท่านผู้ชม เขาถามคนแถวนี้ไส้กรอกปานเงินไม่มีใครรู้จักหรอก <laughs> แต่ถ้าถามว่าไส้กรอกอีสานรู้จักไหมรู้ครับ
มีสองสาขา
สองสาขาด้วย
สาขาหนึ่งอยู่ตรงรังสีสูบ
วังสีสูบอ๋อ
ลุงไปขายนู่น
ตลาดวังสีสูบอะนะ
จ้า
อ๋อสาขาหนึ่งตลาดวังสีสูบครับตอนนี้สาขาแรกสิเนี่ยเนาะ สาขาสองอยู่วังสีสูบนี่สาขาแรกนะผู้ชมมาอุดหนุนกันนะสำหรับ ไส้กรอกอีสานเนาะชื่อมีชื่อนะปานเงินนะแต่ไม่ค่อยมีใครรู้จักหรอกเพราะว่า มันลางหมดแล้วชื่อป้ายป้าดูดิป้ายนี่ก็20 ปีแล้วเนี่ย ปานเงินนะฮะ แซ่บอีหลีเด้อเนี่ยเห็นไหมไปนะผมไปละ
จ้า
ได้ของกินแล้วว่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ คนก็มาซื้อเรื่อยๆ ไปก่อนนะผู้ชมอร่อยอร่อยนะผมแนะนำเลยว่าอร่อยจริงนะครับ